ตัวต่อไปนะครับที่จะมาแนะนำให้
มือแมว
ตัวต่อไปที่จะแนะนำให้ให้ได้ดูกันก็คือมันคือแมวอะไร
แมวขอ
แมวตด
ไหนดูกล่องหน่อยดิ
แมวอัจฉริยะค่ะ
แมวอัจฉริยะ พูดตามร้องเพลงเล่านิทานเฮ้ยเมื่อกี้เสียงใคร <laughs> เอ๊ะเสียงคุ้นๆมีเสียงเด็กๆและเสียงผู้ใหญ่ ไหนๆมันจะอัดตอนไหน อ่ะ อ่ะอ่ะให้มันอัดดิอ่ะหนูพูดก่อนคนแรก พูดเลย
ทำไมมึงต้องพูดอะเงาด้วย
นั่นน่ะ
กูไม่เข้าใจมึงจริง
<laughs> แล้วมันจะพูดตอนไหน มันจะพูดกลับมาตอนไหน
ไม่รู้
อ๋อแล้วแต่มันอ่ะ
หาหนูแล้วหนูจะรู้ไหม
เอามันหลับไปแล้วอ่ะ
จะหลับแล้ว นี่ จะตื่นไม่ตื่น อะไรของมันวะ
เป็นบ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ยยา อันนั้นข้าวหอมเป่าไปแล้วนะ ปล่อยเลย บาเด้อ โอ้ยถ้าเกิดมัน
ไหนมันพูดตามตอนไหน
เราปรับฮัลโหล
อ๋อเสียงมาแล้ว
มันเป็นบ้าอะไรของมันก็ไม่รู้ <laughs> แมวเต้นระบำ อันนี้มันทำนิทานได้นะ
และแล้วมันไม่ได้บอกว่ามันจะพูดตอนไหนแล้วแต่มัน หรอ อ่ะข้าวหอมดีกว่าข้าวหอมพูดอะไรหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มได้ ต้องกดอะไรก่อนป่ะ ต้องจับขาเหรอ
ถ้าเกิดจะให้นิทานกับเพลงมันอยู่ต้องจับค่ะ อันนี้เขามีที่บอกให้
เออเออมีที่บอกนะเขาจะบอกว่าอะไร
อย่าเอาเก็บนี่ไม่ได้มาโชว์
อ๋อ อ๋อถ้าที่ปาก พูด
อืมอืมอืมเก็บอืมอืม
แมว แมวอัจฉริยะ
แมวอัจฉริยะอันดับโลก
อัดต้องไปพูดตรงปากมัน อ่ะอ่ะพูดได้ พูดด้วยพูดด้วย
แมวแมวแมว มึงจะพูดอะไรวะ
แมวอย่าอย่าพูดคำหยาบอย่าพูดคำหยาบ ได้ยินไหม <laughs> อ่านะนะ ให้ให้ให้ลุงอรุณพูดบ้างอ่ะ
ไม่พูดอ่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อยชินกับแมว <laughs> ใช่เอ้ย
แสดงว่าไม่ชอบแมวใช่ไหม กัดตูดเลยกัดตูด
ชอบชอบแมวแต่ไม่ชอบแมวตุ๊กตาแบบนี้ เด็กดี
มันทำอะไรได้อีก
ทำอะไรได้อีกเหรอคะ เดี๋ยวหนูอ่านก่อน ติ๊กตอกเฮ้ยยา
มันเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยก็มีอ่าน เป็นแมวอัจฉริยะ
จับหูอีกข้างหนึ่ง
อ่านดังๆ
ไก่ ได้พลอยจับนะคนโลก
อ๋อ นี่ถือที่เล่านิทานใช่ไหม แล้วก็มีเพลงต้องจับหูมันใช่ไหม ถ้าจับตรงนี้มันจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ไหนเอาแมวมาสิ จับหู จับหู จับหูข้างซ้าย เออ ใช่ด้วย ใช่ด้วย จับหูข้างขวา อ๋อ เข้าใจแล้ว ถ้าเกิดจับปาก จับปาก จับปาก อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่
ให้ให้ครีมพูด ให้ครีมพูด ให้พีทพูดได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจับปากแล้วพูดเดี๋ยวพีทน้องพีทพูดได้
ให้พูดอะไรอะยังไม่รู้เลยแมวบ้านเนี่ย
<laughs> ข้าวหอมพูดบ้างจับปากก่อนเลยป่ะอ่ะ รอก่อนอ่ะ
แบะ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 
อีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งอ่ะ
แบะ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  เสียงมันเป็นอะไรของมันวะ
<laughs> ทำไมเสียงมันบูบี้บูบี้อ่ะอ่ะเคม
แบะ
อ่ะไม่ไม่ อย่ากดมั่วเดี๋ยวจะกดมั่วอ่ะอ่ะ
แบะ แบะ หนูพูดแทนเหรอ แบะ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 
<laughs> ขำขำ
แบะแบะแบะเดี๋ยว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 นี่มันยมโทษเหรอแบะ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 อยู่นั่นแหละ ใช่ไงแบะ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 
<laughs> ทำไม <laughs> ขำอ่ะ
จบ
สุดท้ายก็คือ <laughs>
ยังไม่สุดท้าย ก็คือต่อยแมวทะลุ เข้าหูขวาทะลุหูซ้าย
เข้าหูซ้ายทะลุหู
เข้าหู ขวา
เออ
อ่ะโอเคขอบใจมากไป
บ๊ายบาย เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบลูกไก่